สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศรChannel ครับ แล้วก็สวัสดีไปยังทีมงานครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า KOBELCO ครับ SK 120 ครับ มาร์คทีครับ สวัสดีไปยัง FC ที่น่ารักทุกท่านครับ เจ้า KOBELCO ครับ ขุดสระครับวันนี้ นี่ครับ อัดเต็มกองครับเที่ยวนี้เสียแกะครับคันนี้ รถวิ่งด้วยกัน4คันครับ แต่อีกคันหนึ่งยังไม่มาครับ ไปครับคิวเราครับ นี่ครับ น้ำออกครับ อยู่ประมาณ3เมตรครับ เจอน้ำแล้ว ครับ วิ่งไปลงงานแปลงครับ วันนี้อากาศแจ่มใสครับ เที่ยวแรกครับของวันครับวันนี้ เดี๋ยวว่างๆจะไปถ่ายทีมงานป๋าเอสครับ เจ้าหมูน้อยเรียกร้องมาครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ครับ เจ้าหมูน้อยโตโยต้า85แรงม้าครับ ทีมงานป๋าเอสครับ รถก็เหมือนกันครับ SK 120 Mark T เหมือนกันครับ สีเดียวกันครับ ทีมงานป๋าเอสครับ วันนี้อยู่กับทีมงานปิ่นรุ่งเรืองครับ เมื่อวานนี้ผมไปวิ่งลูกลังครับ เมื่อวานไม่ได้มาวิ่งช่วยครับ เมื่อวาน ติดงานลูกลัง10เที่ยวครับ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาวิ่งช่วยทีมงานปิ่นรุ่งเรืองครับ ทีมงานป๋าแอดก็ให้ไปวิ่งช่วยครับ แต่ว่ารถดำแกเยอะครับ รถดำแก5-6คันครับ ก็เลยปล่อยให้ทีมงาน เขาวิ่งเองครับ เพราะว่าวิ่งก็ไม่ไกลครับ วิ่งใกล้ครับ ผมก็เลยมาวิ่งช่วยทีมงานปิ่นรุ่งเรืองครับ ก็ใกล้จะเต็มแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ครบทุกคันครับวันนี้ รถ6 4คันครับ ถ้ามีจังหวะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูหมดทุกคันเลยครับวันนี้ ไปครับเต็มแล้ว ต่อกันครับ นี่รถดำทยอยมาแล้วครับ นี่ครับ ขุดสระครับ รถดำกำลังทยอยมาครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิป ก็อยู่ด้วยกันนานๆครับ รถดำ5คันครับเสียเอกมาเสริมทัพครับ นี่รถผมแอบไว้อยู่ตรงกลางป่าครับ อยู่กับเจ้าโกเบครับ ก็อีกคนละประมาณ 4-5 เที่ยวก็น่าจะเสร็จครับ รถอาครับคันนี้ ชมกันไปยาวๆครับ ดูกันหลายๆมุมครับ ได้คนขับใหม่ครับ เสียทูล ได้มาจากค่ายพยอดครับ เต็มแล้วครับ นี่ครับ ดูกันหลายๆมุม ครับ ปัดสโลปครับ เสียเอกมาเสริมทัพครับ สุดบูมเลยครับ ครับคลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวไกรศร Channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ